นิทานเรื่องชีวิตใหม่ของน้ำตาล กาลครั้งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าปิ่น เธอกับแม่เปิดร้านขายผ้าไหมอยู่ที่บ้าน และปิ่นก็เป็นคนทอผ้าด้วยมือของตัวเองทุกผืน ในทุกๆวัน ปิ่นจะออกมานั่งทอผ้าอยู่ที่ใต้ถุนบ้านเป็นประจำ และแม่ของเธอก็จะคอยตรวจดูความเรียบร้อยของผ้าทุกผืน ปิ่นกับแม่มีความสุขดีกับชีวิตที่เรียบง่ายแบบนี้ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ปิ่นกับแม่กำลังเตรียมอุปกรณ์ทอผ้าอยู่นั้น พวกเธอก็ได้ยินเสียงสุนัขส่งเสียงร้องเหมือนมันกำลังรู้สึกเจ็บปวด ปิ่น เอ็งได้ยินเสียงหมาร้องเหมือนแม่ไหมลูก ฉันก็ได้ยินเหมือนกันจ้ะแม่ เสียงดังมาจากทางหลังบ้าน ไม่รู้ว่ามันโดนใครทำร้ายมาหรือเปล่า ฉันว่าฉันจะไปดูสักหน่อยจ้ะ ฝากแม่เตรียมของไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันมา ก็ได้จ้ะลูก ระวังตัวด้วยนะ ถ้ามันดุก็อย่าเพิ่งไปเข้าใกล้มันล่ะ จ้ะแม่ ปิ่นเดินตามเสียงร้องของสุนัขไปทางหลังบ้านของตัวเอง เมื่อเธอเดินไปสักพัก เธอก็ได้พบกับสุนัขตัวหนึ่งกำลังนั่งตัวสั่นหลบอยู่ในพุ่มไม้ และมันก็ได้รับบาดเจ็บที่ขา และยังดูท่าทางอ่อนแรง ตายจริง เอ็งไปโดนอะไรมา แล้วทำไมมาหลบอยู่ตรงนี้ ปิ่นรู้สึกสงสารสุนัขตัวนี้ เธอยืนดูอยู่ห่างๆ โดยที่ยังไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ เพราะกลัวมันจะตกใจ สุนัขตัวนั้นเงยหน้ามองปิ่น แววตาของมันดูน่าสงสาร จากนั้นมันก็หันไปเลียขาของตัวเองตรงที่มีรอยแผล ปิ่นค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แล้วย่อตัวลงช้าๆ เพื่อดูสภาพร่างกายของมัน น่าสงสารจัง ไม่รู้ว่าหมาตัวไหนมากัดหรือมีใครมาทำร้ายเอ็งหรือเปล่า ถึงได้เจ็บแบบนี้ งั้นเอ็งกลับไปกับข้าก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะช่วยดูแลเอ็งไปก่อนแล้วกัน ปิ่นพยายามหาทางเข้าหาตัวสุนัขตัวนั้น และทำความคุ้นเคยอยู่พักหนึ่ง จากนั้น ปิ่นค่อยๆเอื้อมมือไปลูบศีรษะของมันอย่างเบามือ สุนัขตัวนั้นไม่ได้ขู่หรือทำร้ายปิ่นแต่อย่างใด มันดูเชื่องและยอมลุกเดินเข้าไปหาเธอใกล้ๆ ปิ่นตัดสินใจค่อยๆอุ้มมันขึ้นมาอย่างเบามือ และพากลับบ้านไป เมื่อมาถึงบ้าน แม่ของปิ่นเห็นลูกสาวอุ้มสุนัขกลับมาด้วย เธอจึงรีบเข้ามาดูอาการ และหาข้าวหาน้ำให้มันกิน และช่วยกันทำแผลให้กับสุนัขตัวนั้น ปิ่น เอ็งไปเจอมันที่ไหนมา แล้วนี่มันไปโดนอะไรมา ฉันเห็นมันนั่งตัวสั่นหลบอยู่ตรงพุ่มไม้จ้ะแม่ ท่าทางมันก็ดูกลัว มันน่าจะหนีอะไรบางอย่างมาแล้วไปหลบอยู่แถวนั้นจ้ะ ดูจากรอยแผล แม่ว่าไม่น่าจะใช่รอยหมากัดนะ บางทีมันอาจจะโดนคนทำร้ายมา ไม่รู้ว่ามันมีเจ้าของหรือเปล่า ปิ่นเองก็รู้สึกสงสัยเหมือนกับแม่ของเธอ เธอเห็นสุนัขตัวนี้ก็อดสงสารไม่ได้ จึงบอกกับแม่ว่าจะขอเลี้ยงดูสุนัขตัวนี้ไปก่อนจนกว่ามันจะหายดี หากมีคนในหมู่บ้านตามหาสุนัขที่หายไป เธอก็จะนำไปคืนเจ้าของ แม่ของปิ่นก็รู้สึกสงสารสุนัขตัวนี้เช่นกัน จึงยอมให้เลี้ยงไว้ ปิ่นเห็นว่าสุนัขตัวนี้มีขนสีน้ำตาล หน้าตาของมันก็ดูน่ารักน่าเอ็นดู เลยตั้งชื่อให้มันว่า เจ้าน้ำตาล1 เดือนผ่านไป อาการบาดเจ็บของเจ้าน้ำตาลก็หายเป็นปกติ มันดูสดใสมากขึ้น และเริ่มคุ้นชินกับบ้านของปิ่น เจ้าน้ำตาลมักจะคอยนั่งเฝ้าปิ่นเวลาที่เธอกำลังทอผ้า และชอบเดินตามแม่ของปิ่นเวลาที่เธอออกไปเก็บผักที่สวนหลังบ้าน เจ้าน้ำตาลช่วยเติมเต็มบรรยากาศของบ้านหลังนี้ไม่ให้เงียบเหงา ทำให้ทั้งสองแม่ลูกรู้สึกมีความสุขมากขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่ปิ่นกำลังนั่งทอผ้าอยู่นั้น ก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อป้าแม้น แวะเอาของฝากจากกรุงเทพมาให้ปิ่นกับแม่ ป้าแม้นหันไปเห็นเจ้าน้ำตาลกำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆ ก็รู้สึกแปลกใจ ปิ่น เอ็งไปเอาหมามาเลี้ยงตั้งแต่เมื่อไหร่หรือ อ๋อ พอดีเมื่อเดือนก่อนฉันไปเจอมันอยู่ที่พุ่มไม้หลังบ้านนะจ๊ะ มันดูซูบผอมแล้วก็ถูกทำร้ายมาด้วย ฉันสงสารก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะจ๊ะ อ้าวเหรอ น่าสงสารจัง นี่ก็โชคดีนะที่เอ็งไปเจอมันเข้าอ่ะ ไม่งั้นป่านนี้มันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ป้าแม้นเดินเข้าไปดูเจ้าน้ำตาลใกล้ๆ เธอรู้สึกว่าสุนัขตัวนี้ดูคล้ายกับสุนัขของนายเดชเจ้าของร้านขายของชำในตลาด เอ จะว่าไปข้าว่าหมาตัวนี้มันเหมือนหมาของไอเดชเลยนะ พี่เดชที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำในตลาดใช่ไหมจ๊ะ ใช่ ข้าเคยเห็นมันชอบล่ามโซ่หมาของมันไว้หน้าร้าน ข้าเคยได้ยินคนแถวนั้นพูดนะ ว่าไอเดชน่ะมันชอบทุบตีหมา บางตัวก็หนีหายไป บางตัวตายไปเลยก็มี น่าสงสารหมาพวกนั้นจริงๆ ปิ่นได้ยินป้าแมนพูดแบบนั้นก็รู้สึกใจคอไม่ดี เธอกังวลว่าถ้าเจ้าน้ำตาลเป็นสุนัขของนายเดชที่หนีออกมาจริงๆ แล้วถ้าหากนายเดชมาเจอมันเข้า มันอาจจะถูกเอาตัวกลับไปและถูกทำร้ายอีก อยู่มาวันหนึ่ง ปิ่นได้ใส่ปลอกคอให้กับเจ้าน้ำตาล แล้วจูงพามันออกไปเดินเล่นใกล้ๆแถวบ้านเหมือนเช่นทุกครั้ง ระหว่างที่กำลังเดินเล่นอยู่นั้น ปิ่นได้บังเอิญเจอกับนายเดชที่กำลังเดินผ่านมาพอดี ปิ่นรู้สึกตกใจแต่ก็พยายามเก็บอาการและยิ้มทักทายนายเดชตามปกติ แต่เจ้าน้ำตาลกลับดูมีทีท่าหวาดกลัวเมื่อได้เห็นนายเดช มันรีบมาหลบอยู่ข้างๆปิ่น นายเดชสังเกตเห็นเจ้าน้ำตาลก็จำได้ทันทีว่านี่คือสุนัขของเขาที่หายไป ปิ่น นี่เอ็งเลี้ยงหมาด้วยหรือ เอ็งไปเอามันมาจากไหน มันเหมือนกับไอ้โป้หมาของข้าที่หายไปเมื่อเดือนก่อนเลย นี่มันหนีมาไกลถึงนี่เชียวหรือ ฉันไปเจอมันอยู่แถวพุ่มไม้หลังบ้านฉันจ้ะ ตอนนั้นมันดูหิวโซ แล้วก็มีแผลใหญ่เหมือนถูกทำร้ายมาด้วยนะจ๊ะ ถ้ามันเป็นหมาของพี่ แสดงว่าพี่ทำร้ายมันเหรอจ๊ะ ปิ่นถามนายเดชกลับไป ทำให้นายเดชรู้สึกอึ้งเล็กน้อย เขาจึงรีบพูดกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง ข้าเปล่าทำร้ายมันซะหน่อย ข้าเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็ก ข้าก็รักของข้าเหมือนกันนะ เหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นหมาตัวนี้ก็คงไม่ใช่หมาของพี่หรอกจ้ะ เพราะพี่ไม่เคยทำร้ายมันนี่จ๊ะ ก็ข้าจะไปทำร้ายมันทำไมล่ะ ที่เอ็งเห็นว่ามันบาดเจ็บ คงเพราะมันไปกัดกับหมาตัวอื่นมากกว่า นายเดชรู้สึกหงุดหงิด เขาพูดออกมาเสียงดังจนทำให้เจ้าน้ำตาลส่งเสียงเห่าใส่เขา และพยายามหลบอยู่หลังปิ่นตลอด ปิ่นรู้ได้ทันทีว่าเจ้าน้ำตาลหวาดกลัวนายเดช เพราะน่าจะเคยถูกนายเดชทำร้ายมาจริงๆ ส่วนนายเดชเองก็พยายามขอเจ้าน้ำตาลคืนจากปิ่น และยืนยันหนักแน่นว่านี่เป็นสุนัขของตน แต่ปิ่นไม่ยอมคืนเจ้าน้ำตาลให้กับเขา เพราะกลัวว่าเจ้าน้ำตาลจะถูกทำร้ายอีก และอาจจะไม่รอดเหมือนครั้งที่แล้วก็เป็นได้ นายเดชรู้สึกโกรธที่ปิ่นไม่ยอมคืนสุนัขให้กับเขา ปิ่น นี่เอ็งมีสิทธิ์อะไรมาเอาหมาของข้าไป ก็ในเมื่อมันเป็นของข้า ข้าก็ต้องการมันคืน พี่เดชจ๊ะ ใครๆก็รู้ว่าพี่ชอบทุบตีหมา นี่ยังโชคดีนะที่เจ้าน้ำตาลมันรอดมาได้ ถ้ามันอยากกลับไปหาพี่ มันคงไม่เห่าใส่พี่แล้วรีบมาหลบอยู่หลังฉันหรอกจ้ะ พี่ไม่เห็นหรือ หมาของข้า ข้ามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกับมันก็ได้ เอ็งไม่ต้องมายุ่ง พี่แน่ใจเหรอจ๊ะที่พูดออกมา พี่ลืมไปหรือเปล่าว่ามีกฎหมายคุ้มครองสัตว์อยู่ อย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้ไม่เห็นในสิ่งที่พี่ทำนะ นายเดชได้ยินปิ่นพูดแบบนั้นก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกโกรธ เขาหันไปจ้องมองเจ้าน้ำตาล และหันมามองหน้าปิ่นอีกครั้ง พร้อมกับบอกเธอว่า ปิ่น นี่เอ็งอยากได้มันมากใช่ไหม ก็ได้ งั้นเอ็งก็ดูแลมันให้ดีๆ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงหมาให้ได้ไปตลอดก็แล้วกันนะ นายเดชพูดจบก็เดินจากไป ปิ่นเห็นสีหน้าแววตาของนายเดชแล้วก็รู้สึกใจคอไม่ดี เธอจึงรีบพาเจ้าน้ำตาลเดินกลับบ้านไป ปิ่นกับเจ้าน้ำตาลเดินทางกลับมาถึงบ้าน เธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับแม่ฟัง แม่ของปิ่นได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ เธอรู้สึกเป็นห่วงลูกสาวและเจ้าน้ำตาลขึ้นมา แม่ว่าไอเดชคงจะไม่ยอมปล่อยไอ้น้ำตาลไปง่ายๆหรอกลูก แม่ว่ามันไม่ได้รักหมาของมันหรอก มันแค่อยากเอาชนะเองมากกว่า ใครๆก็รู้ว่ามันเป็นคนเอาแต่ใจ ชอบเอาชนะ แถมยังอารมณ์ร้อนอีก แม่จ๊ะ พอฉันได้เห็นสีหน้าแววตาของพี่เดชในวันนี้ ฉันก็รู้สึกเป็นห่วงเจ้าน้ำตาลขึ้นมาเลยจ้ะแม่ แม่จะว่าอะไรฉันไหมถ้าฉันจะเลี้ยงมันไว้ต่อ แม่ไม่ว่าอะไรเองหรอกลูก แม่เข้าใจ ขอบคุณจ้ะแม่ ปิ่นกับแม่ลูบหัวเจ้าน้ำตาลด้วยความรู้สึกเอ็นดูและสงสาร เจ้าน้ำตาลจ้องมองทั้งสองคนด้วยแววตาที่ใสซื่อ เต็มไปด้วยความรักที่มีต่อเจ้าของของมัน กลางดึกคืนหนึ่ง เจ้าน้ำตาลเห่าเสียงดังจนทำให้ปิ่นกับแม่ตื่นขึ้นมา พวกเธอรู้สึกแปลกใจเพราะปกติเจ้าน้ำตาลจะไม่เห่าเสียงดังกลางดึกแบบนี้ ปิ่นจึงเปิดประตูออกมาดู สักพัก ปิ่นสังเกตเห็นว่ามีชายสองคนใส่ชุดสีดำกับหมวกไอ้โม่งกำลังเทน้ำออกจากถังอยู่แถวหลังบ้าน ปิ่นตกใจจึงตะโกนเรียกแม่ว่ามีคนบุกรุกทำให้ชายสองคนนั้นตกใจและรีบโยนถังน้ำทิ้ง แล้วจุดไฟเผาโยนลงกับพื้น ก่อนจะพากันหนีไปทำให้ไฟลุกโชนขึ้นมาทันที ปิ่นกับแม่จึงรีบช่วยกันดับไฟ พร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านใกล้เคียง และโชคดีที่เพื่อนบ้านยังไม่หลับสนิท พวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จึงพากันมารีบช่วยดับไฟ นับว่ายังโชคดีที่ดับไฟได้ทัน และไม่มีอะไรเสียหายมากนัก นี่ดีนะที่ดับไฟได้ทัน ใครกันที่มันกล้าทำแบบนี้ นี่กะจะฆ่าให้ตายยกครัวเลยหรือไง ว่าแต่เองสองแม่ลูกไปมีเรื่องกับใครมาหรือ มันถึงกล้ามาเผาบ้านแบบนี้ ลุงที่เป็นเพื่อนบ้านถามปิ่นกับแม่ ทำให้เธอสองคนนึกถึงนายเดชขึ้นมาทันที เพราะพวกเธอไม่เคยมีเรื่องกับใครนอกจากเขา แม่ของปิ่นจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงและเพื่อนบ้านที่มาช่วยดับไฟอีก 4-5 คนได้ฟัง สักพัก ก็มีชายคนหนึ่งวิ่งมาหาปิ่นกับแม่ที่บ้านหน้าตาตื่น เขาบอกกับปิ่นและแม่ว่า เขากับเพื่อนอีกสองคนเพิ่งเลิกงาน และระหว่างที่กำลังเดินกลับบ้านนั้น เขากับเพื่อนหันไปเห็นผู้ชายชุดดำสองคน กำลังพูดคุยกับนายเดช ท่าทางของทั้งสามคนนั้นดูตกใจ และนายเดชก็ตะโกนด่าชายสองคนนั้น เขาได้ยินแว่วๆว่าเรื่องเผาบ้าน เขากับเพื่อนจึงรีบไปหลบมุมและแอบฟังจนได้รู้ว่า นายเดชเป็นคนจ้างชายสองคนนั้นให้มาเผาบ้านของปิ่น ปิ่นและทุกคนรู้สึกตกใจที่ได้ยินแบบนั้น จริงหรือจ๊ะพี่ พี่แน่ใจใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ฟังผิดไปเอง ข้าแน่ใจ ตอนนี้เพื่อนข้าอีกคนกำลังแอบดูเหตุการณ์อยู่ ข้าเลยรีบมาบอกเองนี่แหละ ข้าว่าพวกเรารีบไปที่บ้านไอเดชกันเถอะ ก่อนที่พวกมันจะพากันหนีไป ปิ่นกับแม่และเพื่อนบ้านจึงรีบพากันไปที่บ้านของนายเดชทันที เมื่อไปถึงก็ได้พบกับชายชุดดำสองคนที่กำลังจะรีบหนีไป ชาวบ้านจึงรีบพากันจับตัวเอาไว้ ชายชุดดำทั้งสองคนกลัวความผิด พวกเขาจึงรับสารภาพความจริงออกมา ทำให้นายเดชทั้งรู้สึกโกรธและกลัว เขาโดนชาวบ้านกดดันจนทนไม่ไหว นายเดชจึงยอมรับสารภาพออกมาว่า ที่เขาทำลงไปทั้งหมดก็เพราะรู้สึกโกรธปิ่นที่ไม่ยอมคืนเจ้าน้ำตาลให้กับเขา และเขาก็แค่อยากจะเอาชนะปิ่นก็เท่านั้น และถ้าหากเขาได้เจ้าน้ำตาลกลับคืนมา เขาก็จะเอามันมาทารุณเพื่อระบายความโกรธอยู่ดี ชาวบ้านจึงช่วยกันพานำตัวนายเดชและชายชุดดำอีกสองคนไปโรงพักเพื่อดำเนินคดีต่อไป หลังจากวันนั้น นายเดชกับชายอีกสองคนก็ได้รับโทษตามกฎหมาย แต่นายเดชโดนข้อหาเกี่ยวกับทารุณกรรมสัตว์เพิ่มอีก เพราะที่ผ่านมาเขาทำร้ายสัตว์เลี้ยงของตัวเองจนตายมาแล้วหลายตัว แถมยังพานไปทำร้ายสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านคนอื่นอีก ส่วนเจ้าน้ำตาล ตอนนี้ก็ยังคงอาศัยอยู่กับปิ่นและแม่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่ามันจะดูขี้กลัวอยู่บ้าง เพราะเคยถูกนายเดชทำร้ายในอดีต แต่ปิ่นกับแม่ก็พยายามดูแลและให้ความรักกับเจ้าน้ำตาลอย่างดี ทำให้มันเริ่มสดใสมากขึ้น เจ้าน้ำตาลเองก็เหมือนจะสัมผัสได้ถึงความมีเมตตาและความอ่อนโยนของเจ้านายทั้งสอง มันจึงคอยตามติดเจ้านาย และมักจะมานอนหนุนตักปิ่นอยู่เสมอ น้ำตาล เอ็งคงเจอเรื่องราวร้ายๆมาเยอะ ต่อไปเอ็งไม่ต้องกลัวแล้วนะ ฉันกับแม่จะดูแลเอ็งตลอดไป ปิ่นลูบหัวเจ้าน้ำตาลด้วยความรักแล้วก็ยิ้มให้มัน เจ้าน้ำตาลเองก็นั่งมองตาปิ่นเหมือนจะรับรู้ได้เช่นกัน นับตั้งแต่นั้นมา เจ้าน้ำตาลก็อยู่กับปิ่นและแม่อย่างมีความสุขตลอดช่วงชีวิตของมันจนสิ้นอายุขัย จบบริบูรณ์